สวัสดีค่ะเบลล่าช่วยขายวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กันที่ Garden de Papa ค่ะ ก็จะเป็นส้มโอนะคะ พันธุ์ขาวน้ำผึ้งค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีให้เลือกหลายไซส์เลยนะ แล้วก็ยังมีแบบที่แกะเราด้วย สะดวกพร้อมทานแบบนี้ โอ้โห อัดแน่นมาเต็มกล่องแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็ยังมียำส้มโอด้วยค่ะ นี่ ใครที่ไม่เคยกินยำส้มโอคือต้องลองทุกคนมันแบบมันดีมากอะข้างในสวัสดีค่ะเบลล่าช่วยขายวันนี้นะคะ อยู่กับร้าน Jimmy Yummy Cookie Homemade ค่ะ ก็จะเป็นคุกกี้ homemade นะคะ ชิ้นอ้วนๆแบบนี้เลยทุกคนจะมี สองรสให้เลือกนะคะ ก็คือ chocolate chip cookie ค่ะ แล้วก็คุกกี้คอนเฟลกเม็ดมะม่วงนะคะ ใช้เนยแท้แล้วก็ช็อกโกแลตพรีเมียมในการทำโอ้ชิ้นอ้วนมากแล้วแบบฮัลโหลแบบใส่เครื่องมาเยอะมากจนแทบไม่เหลือเนื้อคุกกี้แล้วอะค่ะ ถ้าใครที่อยากกินนะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ที่ Facebook นะคะ Jimmy จุด Yummy Cookie Homemade ค่ะ สวัสดีค่ะเบลล่าช่วยขายค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกระเป๋าสานผักตบชวาค่ะ Handcraft with Love by Something Limited ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าสานที่ทำจากผักตบชวานะคะหัตถกรรมฝีมือชาวบ้านของไทยเลยค่ะ มีกระเป๋าให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะ แล้วคุณก็สามารถดีไซน์กระเป๋าเองได้ด้วย แล้วเขาก็จะมีอย่างนี้ค่ะ เป็นแบบของตกแต่งกระจุกกระจิก อันนี้ก็เลือกได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจค่ะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook หรือว่า ไอ จี นะคะ something จุด limited ค่ะ น่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะเบลล่าช่วยขายวันนี้นะคะ อยู่กับร้านน้ำเหม่ง Baby Stuff ค่ะ ก็จะเป็นนี่เป็นเสื้อผ้าสำหรับเด็กๆนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ารองคออย่างนี้ใช่ไหมกันเปื้อนค่ะ แล้วก็มีผ้าห่อตัวนะคะ นี่ที่คาดผมก็มีคิ้วๆหรือว่าจะเป็นเดรสหรือ bodysuit และของเล่นเด็กร้านนี้ก็มีหมดเลยนะคะ คุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาอะไรน่ารักน่ารักให้กับคุณลูกนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ไอ จี น้ำเมงสวัสดีค่ะเบลล่าช่วยขายค่ะ อยู่กับร้านมิลลิมอลค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ของตกแต่งห้องตกแต่งบ้านนะคะ คิ้วๆที่อยู่ตรงหน้าเบลเนี่ยก็จะเป็นผ้า ก็เราจะเอาไปแบบตกแต่งผนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมาให้พร้อมกับอุปกรณ์เลยนะ หรือว่าจะเอาวางพาดโซฟงโซฟาอะไรอย่างนี้ ทุกคนต้องยืน เพราะว่าผืนใหญ่มาก บังดิฉันไว้เลยค่ะ คิ้วๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นผ้าแบบอย่างนี้ก็มี หรือว่าเป็นผ้าแบบที่หนาๆหน่อยอย่างนี้ นี่ แล้วเขาก็มีแบบพวกจานชามแก้วเกิลอะไรต่างๆนะคะ แบบนี้ก็มี สามารถเข้าไปส่องกันดูได้เลยนะคะ เมื่อกี้แอบไปส่องมาแล้ว คือมีของเยอะจริงๆนะคะ ที่ ไอ จี มิลิจุดมอลค่ะ เข้าไปดูกันด้วยนะ